สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคน
สุขสันต์วันปี ตอนนี้เดี๋ยวว่าร้อนนะไซ แดดร้อนจัดจัดจัด เดี๋ยวแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยเราไม่อยู่ในมุมกล้องแล้ว
เล่นใน Roblox นะ
จะไปหาด้วย คนที่เล่นเคยเล่นใน Roblox
โอมอยู่ตรงนั้นเหรอ
อันนี้ก็คือของที่ตักบาตรนะแล้วก็ดูของขวัญเดี๋ยวเราค่อยไปดู แต่ว่า บางคนก็อาจจะไม่เห็นอันปันลงช่องนะนี่อันปัน
โอเค แนะนำใหม่เมื่อกี้ตรงนั้นเสียงดังไปหน่อย
ฟัง ไม่เป็นผู้ปิดไมค์ไอ
อ้าวไม่ร่วงฟังไหมนั่น
โลโล อย่า สีทองมันติดเสื้อเลย
แนะนำตัวใหม่หน่อย
เสื้ออันปัน
โอ้ย้อนแสงมากเลยเนี่ย
เสื้ออันปันไปละ
เคยเล่นแบบ
ไป
เดี๋ยวเขาไม่
ไป อย่าเลยถ้าบอกว่าชื่ออันปันอย่าแนะนำเลย
ว่าคลิปนั้นจะออก
โอเคเราไปหาของขวัญกันดีกว่า
ยังไม่ได้
ไปหาของขวัญ เย้
ใหญ่
เจอของขวัญแล้วเดี๋ยวหาของเขาก่อนนะ นี่ไงเจอแล้ว นี่แมวนี่ ของขวัญไปแล้วไหนอ่ะ อันนี้แล้วของไฟอันไหน
ถ่ายรูปบอกเป็นเลยอ่ะนี่เลย
ฮะ
นี่เลย
แบนๆนี่ของไฟลืม
จริงๆเขาบอกไปแล้ว
เบอร์85หรือ58
พี่บอสพี่พิเตอร์
น่าจะ58หนีไปกับฐานเงิน นี่ก็คือของที่ตักบาตรตอนนี้
ตอนนี้อาทิตย์หายสาบสูญไปแล้วทุกคน
นี่คือของที่ตักบาตรกันเนาะเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่ตักบาตรกันเลยไป ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเราขอเดี๋ยว 8:30 พระมา
ตอนนี้เราก็มาหลบแดดนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปทัวร์โรงเรียนกัน
เอาแล้วไม่แนะนำตัวเลย
เอาต้องแนะนำเลยเหรอโอเคตัด ก็ชื่ออีนี่คนเดิมค่ะ ที่พี่ทัศนศึกษาตัดเสร็จยัง
ยังวันที่29ถึงแล้ว
โอเค
ได้ผู้ติดตามทีหนึ่งคน
ก็ ช่องทาง อยู่นี่ วันนี้เราจะพาทัวร์โรงเรียนกันนะคะมาตามมา
เฮงเฮงเฮงนะคะเฮงเฮงเฮง
เค
เฮงเลย
ตรงนู้นนะคะก็ตรงนู้นนะคะ
และถือกล้องเดินได้เนี่ย
ได้แหละ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ใส่บาตรของคุณครู ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ กับรองผู้อำนวยการ
โอ้ไฟถ่ายด้วย
โอ้ย ส่วนตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ที่มีผู้ปกครองนั่งจนไปถึงริมสุดนู้น
เป็นของอนุบาล1ถึงป.2
ใช่ ส่วนตรงนี้โอ้โห
เป็นตักบาตร
ตักบาตรเทโวค่ะ ส่วน
โครงการนั้น
ตั้งแต่ตรงนู้นซูมแบบซูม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 
ที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับทุกคน ส่วนตรงโน้น
ตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนี้ เอ้ยได้ตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนั้นนะคะก็จะเป็นของป.4 เอ้ยป.3 ถึงป.6 ผู้อำนวยการค่ะ
ผมนะคะ
ตอน
ส่วนตอน 8:30 จะ
คณะกรรมการรู้ไหมลูกอาจารย์นะคะ
ส่วน
เราไปไหน
8:30 ก็จะไปทำพิธีตรงนู้นค่ะ
เป็นพิธีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา 8:19 ค่ะ
เราอัดวันที่ 28ตอนที่28
รีวิวของขวัญ
ธันวา
อ้าวเรื่องถ่ายของขวัญขอโทษค่ะ
ถ่ายแล้ว
อ๋อเหรอ
เดินไปถ่ายมาละ
แต่แล้วก็จะเป็นของขวัญนะคะ
รีวิว
ของขวัญที่เขาจะจับฉลากขอหลบแดดกันร้อนมากไม่ไหว
ใช่
ก็จะเป็นจับฉลากนะคะ หลังจาก
กล้องโดนแดด
ทำพิธีเสร็จเราก็จะไป จับฉลากตรงนู้นจะตรงต้น
คุณป้าค่อยปกตินะคะเด็ก
คริสต์มาสนะคะ ตอนนี้
โอ้พระจะมาถึงแล้ว
คุณครูแจ้งว่าพระจะมาถึงแล้ว เราก็จะต้อง
เดี๋ยวขอไปตักบาตรแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
โอเค
ไปดิไป นะ
อย่า
เสียงแล้วเสียงแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาตักบาตรแล้วทุกคนตอนนี้ถึงเวลาตักบาตรแล้วเราถอนตักบาตรกันแต่เราลองละ ตอนนี้แสงสว่างมาก
มองอะไรไม่เห็นเลย
ในแต่ในกล้องน่าจะเห็นอยู่กล้องมันมีฟิลเตอร์ ไม่หมายถึง เดี๋ยวเราขอ ไปดูในกล้องกล้องไปแล้ว กล้องโดนช่วง
ไปของไฟอันนี้ค่ะ
แล้วนี่ของเรา
ของเรา
แล้ว เดี๋ยวตั้ง กล้อง
ทำเป็นได้ไงทำให้ยิ่งใหญ่ที่สุด
โอ้โห ไม่มาเสร็จแล้ว
หรือเปล่า
โอ้ยพี่ยังไม่เสร็จเลยของเขายังไม่เสร็จ
เดี๋ยวเขาวนมา
ของเขายังไม่เสร็จของเขาป๊ายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จทุกคน
ที่
ร้อนมากทุกคน
คุณดี
อันนี้เดี๋ยวเรารอฝั่ง
เออ ร้อนมาก
ไปมาไปด้วยกันไป เดี๋ยวเรารอพระฝั่งอนุบาลนะ
ด้วยคุณของพ่อแม่นะคะ
รอพระฝั่งอนุบาลท่านเดินมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ่ายอาทิตย์หน่อย
ที่คุณดีด้วยนะคะที่สงสาร
ถ่ายอาทิตย์หน่อย
เป็นเลยนะคะ
ถ่ายไม่ได้เพราะกล้องมันปักอยู่
ปี
เดี๋ยวใครจะเดินวนมาอีกลูกมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเราก่อนเพราะท่านจะเดินมา
ให้เรียนอยู่
ร้อนมากเลยร้อนละ แดด
ทั้งได้16 นาที นะคะ ของทางที่ใน
เอามาครบ
สิ่งดีๆนะคะเกิดขึ้น
ใครเอามา 25
ที่โรงเรียนนะคะ
โอ้
เขามา25หมดเนี่ยแต่ไม่เอาแค่ข้าวสารด้วย เขาเลยต้องให้องค์ท่านละสองเอ้ยองค์ละสอง เอ๊
หน้าไหม้มากค่ะ
เดี๋ยวเราใส่เพลงแบบแนวปีใหม่
Okay.
พอ เพราะว่าในไมค์เขามันตัดเสียงรบกวนรอบข้างเลย มันจะได้ยินในเฉพาะที่คนที่อยู่ใกล้ไมค์ คิดว่ามาเหรอ
ในเวลาว่าง อะไรเอ่ย บ้านอะไรสะอาดที่สุด
บ้านอะไรอ่ะบ้านร้าง
ถูกต้อง
บ้านร้าง
โรคอะไรถูกที่สุด
โรคอะไร โรคระบาด อ๋อใช่
ให้มึงไปไหนนะ ไหม
ใช่
ให้เหลือที่ใส่ลงท้อง
มันแก้วคือพืชประเภทอะไร
พระเอก
พระเอก
พืชประเภทบัว เออถ่ายโอ้บรรยากาศ คือเออ
อะไรล่ะ
โอเค
อะไรล่ะ
ใช่
ใช่
เกรงใจ
ตอนนี้เลยมีแขกคนใหม่
ชื่อ
ชื่อ
คนที่ไม่ยอมส่งงาน
เฮ้ยอย่าโดนตรงนี้อย่าโดนตรงนี้เดี๋ยวเสียงแตก
เฮ้ยคนที่ไม่ยอมส่งงานนะคะ
เทอมนี้ส่งงานไปแค่ครั้งเดียว
บูลลี่อ่ะ
งั้นคนถือไปอย่างละ 5 อัน
ไม่บนเลย
ต้องติด
โอเคเดี๋ยวพระมาแล้ว เดี๋ยว พี่ใส่ได้นะ
พระวนไหม
อ่ะไม่ร้อนอ่ะไว้ แล้วเราไปจับฉลากตรงนู้นนะ
แล้วนะคะทุกคนนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวตั้งอยู่ก็ได้
คุณครูคุณครูวิธีนะคะคุณครูที่คุณครูคุณที่ไหน คุณครู กิจกรรมนะคะ
ไปมาใส่บาตรแล้ว
ไป ใส่เลยลูก
ไปยังไปไม่เข้าห้องเลย
แข็งแรง
ไม่ได้ค่ะไปแล้วว่า
โชคดีปีใหม่ครับ โชคดีปีใหม่กันนะลูกนะ ครับ
ของเขาเหลืออีกเซตหนึ่งเหลืออีกสองเซต
ก็เลย
เหลืออีกสองเซต ไป
งานมาแล้ว
Okay.
เอาไปไกลเลยคนน้ำ
บอกนะ
เอาเก็บไปเลยไปฝากเก็บหน่อย เดี๋ยวไฟไหม้
ร้อนมีเสียง
แดดแรงมากทุกคน
โอ้แดดร้อน ใกล้ไหมสิ
อุ้ย
จ้า ไม่แข็งแรง มาแล้วมาแล้ว เร็ว
ไปไปเลยไป
ใส่บาตรก่อน
ไปก่อนเลย ใส่แล้วสาธุด้วยสิ
ใส่สาธุแล้ว
เมื่อกี้เป็นสาธุเลย
กล้องมันลบ เอ๊ะ เอ๊ะใส่บาตรใส่บาตร ไปใส่บาตร โอ้หมดแล้ว โอ้กระติกน้ำร้อนจีเลย
ไม่ได้เลย แขนได้ไหม
เออแต่ยังเก็บความเย็นได้อยู่ เฮ้ยตักบาตรเสร็จแล้วของโล่งเลย
ลงโจง
อันนี้หาใครเนี่ย
ล้ำซ้ำซ้ำหา
ตรงนี้ชัดเลย อะไรนะไฟเมื่อกี้เขาได้ยินว่าอะไรนะ เขาพูดอะไรนะเมื่อกี้
ในโรงเรียนนี้มีคนชื่อว่าอารัมซัมซัมด้วยเหรอ
กล้องหน้าบังหน้าไฟ อันนี้ มาแล้วเดี๋ยวเราเหลือไปจับ ตอนนี้เราเหลือจับฉลากของขวัญนะ
แล้วก็ ซึ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมโอ้แสงค่อนข้างจะแยงตามอยู่
ตัวนู้นแสงดวงอาทิตย์อยู่ตรงนู้นเรามองไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปตอนจับฉลากเลยดีกว่าเขาเก็บของ ตอนนี้เรากำลังพาโอมไปติดของเอ้ยพาโอมไปกินน้ำอยู่
โอ้
พาโอมไปกินน้ำ
เฮ้ยดาวค่ะ
โอ้ย ดาว อ้าวไม่มีของเขาอ่ะดิโอ้โห อันนี้งานกลุ่มอันนี้งานกลุ่มที่ไฟทำอันนี้ดาวไฟนะ ดาวสีเขียวนี่ของไฟใช่ไหม
หรือว่ามันอยู่บนบน
อยู่บนหรือเปล่าเอ้ยนี่ของเขา
โอ้ยอยู่สูง
นี่เรามองด้านนี้ เป็นไงนี่ของเขาเลยดาวนี้ใกล้เกิน ดาวนี่ของเขาเจอแล้ว
เขาจะไม่มีซึ่งมันเป็น ผีเสื้อ
ของไฟมีป่ะของไฟไม่ทำเหมือนกลมๆใช่ไหม
ใช่ เขาว่าไม่มี
กลมๆนี่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเอาแล้วโอมไปไหนแล้วเนี่ย
เอาโอมหาย
โอมหาย เดี๋ยวนะโอมหาย โอมหายเฉย
หายตัว
โอเคโอมหายไปแล้วอะ โอมเบลน้ำหรือเปล่า
เอากล้อง
เอากล้องซ้อนกล้อง อะไรเหรอ ไปพาทัวร์โรงเรียนเร็ว
ท่านนะคะ
โอ้ไฟเขาเป็นเขาหลุดเขาเป็นไฟ
ตอนนี้ส่งอาหารเป็นเด็กแล้วพระอาจารย์เรียน ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ไป คุณกล้องเขามันดีดเลยเนี่ย
รวมเป็นทุกอย่างที่กินแล้วนะ
ไปกล้องเขาเป็นดาวเสาร์ กล้องดีดกล้องเขาเป็นดาวเสาร์
โอเคกล้องกลับมา เมื่อกี้
กล้องเขาเป็นดาวเสาร์ เอาโอมาแล้ว
อะไรอ่ะโอ้ หาย
เอ้า โออะไรมา
เขาจับดีมากเลยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ
ฮะ อ๋อจับเครื่องบินมา
หาย
โอเคเดี๋ยวเราขอไปจับฉลากแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปห้องหนึ่งห้องก็ห้องนี้เลย
ถ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะถ้าอนุบาลได้สเก็ตบอร์ดจะไปทำไงเนี่ย
เออ
ถ้าอนุบาลได้สเก็ตบอร์ดจะทำไงเนี่ย ตอนนี้จะถึงคิวอนุบาลที่จับฉลากก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า นี่ถ้าอนุบาลได้สเก็ตบอร์ดจะทำไงอ่ะ
ก็ ขอแรกอะไม่เราจะไม่เอาสเก็ตแบบเพราะว่าเราที่บ้านเรามีแล้วตัวหนึ่ง ก็ให้น้องไปแลกกับคนอื่นอะแต่เราไม่แลก
แลกกับแอลอะไอ้เนี่ยอ่ะ
แอลมีแล้วแอลมีแล้วแอลมีสเน็คบอร์ดแล้วก็มีสเก็ต
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวข้ามเวลาไปที่ป.6 จับฉลากกันเลยค่ะ ได้อะไรจับฉลากเสร็จแล้ว
พอได้ตุ๊กตาแถม
โอ้ได้ตุ๊กตา มันที่โดนตาด้วย
เขาไม่ไปดูแล้ว
ได้อะไรได้
ก็จะหาคนแรกอยู่ค่ะ
ได้ปิกาจู
นี่ก็ไม่ได้ก่อนมัน
จะมันเป็นกระติกน้ำไม่อยากโชว์เท่าไหร่
เราไม่เอา
ขี้เกียจโชว์ด้วยเพราะว่าเก็บไปแล้ว
หนูหนู
ไปได้อะไรอ่ะ
แฟน
ไปได้ผ้าห่ม
แฟนโอ้สมใจ
ไปได้ผ้าห่ม
จากปากแผล
ไปได้อะไรอ่ะได้ผ้าห่มไง
น้องสวยจ้า
ไปได้อะไร
เยี่ยมไปเลย
ไปได้แก้ว
ของเจอเหรอ
เย้
เจอหน่อยที่นี่ก่อนล่ะ
สอง ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด
ว้าวพี่อาโอ้สวยเลยนะสวย
subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรง
มันใหญ่นั่นแหละเนี่ย ดูหนักๆขอบพระคุณคุณแม่เฟรมนะคะขอบพระคุณนะคะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และ ละ
อะไรในปีหน้าก็อย่าลืมทำให้ได้ด้วยนะครับตอนนี้
น้องมินนี่น้องมิน
บ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย